อันนี้โพดแล้วอันนี้
อันนี้เด็กเด็ก
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ นะฮะแดดร้อนแต่เช้าเลยนะครับผมนะฮะ อาทิตย์สดใสแดดร้อนแรงนะครับ วันนี้มีรำแก้บนนะฮะให้กับ เอฟ ซี แต่เช้าสองงานนะครับผมนะครับมีนางรำตัวเล็กตัวน้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอดมินน้อยนะน้องต้นอ้อนะน้องหมิวนะรำด้วยนะครับผมนะครับ ใครจะไปเขาใหญ่ยกมือขึ้นโอ้
โย ยกอยู่คน
ย
เออยกอยู่คนเดียวสงสัยได้ไปคนเดียวแน่ๆสงสัยได้ไปคนเดียวแน่ๆเลย
เดียว ใครจะไปดูไดโนเสาร์ยกมือขึ้น ยกไม่ไหวแล้ว อารมณ์ไม่จอยแล้ว เอาละ เอาละ
ที่ใส่ขยะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาละ
รำเสร็จเราจะเอาค่ารำไปทำอะไรดีเนาะ จะไปไหนดีต่อเนาะ ฮะ
โอ้
โอ้ยเซเว่น
เจ๊เราไม่มี
สงสัยจะมีหุ้นอยู่ในเซเว่นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ไปทุกวัน
วันนี้ใครจะไปใครจะกินเฟรนช์ฟราย
เย้
เย
เอ๊
้
เรายกเรายกเรากิน
วันนี้เฟรนช์ฟรายต้องทำเองนะปาตุกี้จะพาทำเย
เอ๊
้
เออ
ทำตอนไหนคะป้าตุ๊กกี้ทำตอนไหนคะ
เดี๋ยวนี่แหละลำเสร็จนี่แหละกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้ง
อ๋อรำเสร็จก็ทำเลย
โอ้ย
ซื้ออุปกรณ์ทำเฟรนช์ฟรายกัน
โอ
เออเอายังไม่ได้ไปช้อปปิ้ง
้
ยังรอเด็กๆก่อนเอาเด็กไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เด็กเด็กคนนี้ร้องร้องตามเลย เด็กคนนี้ร้องตาม
เอา
เด็กบอกว่ารอก่อน
ใครเออ แก้มใครไม่แดงไม่ให้กินเฟรนช์ฟราย
แล้ว แล้วแล้วใครจะไปเที่ยวสวนน้ำ โอ
เย้
ยเดี๋ยว
<laughs> ไหนดูเด็กแก้มแดงหน่อยดิ
เดี๋ยวถามลุงก่อนว่าลุงจะไปไหมมินมิ้นมินมินไปถามลุงไปถามลุงก่อนลุงจะไปเล่นน้ำไหมคะวันนี้
เอ ย แก้มสวยไหม
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปอ้อนลุงหน่อยลูก
ใครทาแก้มให้เนาะ
มินเร็วเร็วลุงเป็นคนขับรถนะลุงช่าง
โอ้
แก้มแก้มไม่แดงไม่มีแรงลำนะ
นางรำแก้มแดงทุกคนเลย นางรำแก้มแดงทุกคนเลยเนาะ
ผ้าถุงคือสวยแท้ผ้าถุงมินน้อยนี่นะ
<laughs>
แก้มไม่แดงไม่มีแรงลำนั่นน่ะ
มินเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไม่ได้พาไปนะ
ถึงเวลาจะได้รำแล้วนะ ดีใจไหมดีใจไหม จะได้เงินค่าขนมไปเซเว่นแล้ว
ใครใครไป
นะตอนนี้นางรำก็มาแล้วนะฮะ นางรำจากบ้านจำปาดงนะครับผม สวัสดีครับ
แก้วอยู่จ้ะเขาใหญ่ค่ะ
โอ้ย
เขาใหญ่จ้ะบ่ตะเกียว
ของข่อยแรงน้ำเลยไปสูบน้ำใส่เลย
น้ำ
เฟิร์นอยู่นี่เฟิร์นอยู่นี่ นางรำตัวน้อยรอจนเหนื่อยแล้วนะคะ อ้าวทำไมเอาขวดปิดหน้าล่ะไป ได้เวลารำแล้วลูก ลำแก้บนให้หายป่วยเนื่องจากเพิ่นได้ ลำบนเรื่องให้หายป่วยขอให้ นาย ชาว เฟซบาเกอร์ตอนนี้ก็หายป่วยแล้ว ก็มาทำตามสัญญาที่ได้บนกับองค์ปู่ปาริจิตไว้ ก็ขอให้พ่อปู่ปาริจิตนาคราชรับรู้และทราบว่านายเฟซ นายชาวเฟซบาเกอร์ แล้วก็มาทำตามสัญญาที่ได้บนไว้แล้วก็ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชแห่งยศสุวรรณคาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงประทานพรให้ครอบครัวของคุณ
สะภะคะวะโตอะระหะโต
ชาวเฟซบาเกอร์ จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนองทองไหลมาทั้งการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล เรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
หกหกหกไขว้กันเอา สามแถวหกหกหกไขว้กัน เตอร์อยู่ตรงนี้ ให้มันซิกแซกนะมันจะได้ไม่บังกัน สามแถว แถวหนึ่งแถวสองแถวสามอยู่นี่
โมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวให้ยืนสลับกัน
เอาสามแถวค่ะ สามแถว
สามแถวแถวละหกไขว้กันเอา
สามแถวสามแถว
แถวนี้มีคนเดียวเองอ่ะไม่มีใครมาแถวค่อยเลย เดี๋ยวแถวสามอยู่ไหมแถวสามเนี่ย
พี่เสือพี่เสือเป็นแถวสี่แล้ว
ไม่แล้วแถวสองก็ไม่มีคนอีก
ต้นอ้อไงแถวหนึ่งป้าเทบ้านแถวสองพี่ปูแถวสาม
แล้วก็เบียดกันเกินนะแถวสองนะแถวสองกับแถวสามเนี่ย เออให้มันห่างกันหน่อย แอนมาเธอมาแถวสองก็ได้หรือจะอยู่แถวหนึ่งก็ได้ ครบยังสาม หนึ่งสองสามอันนี้ขึ้นมาคนหนึ่งให้เปรี้ยวอยู่ไหมอ่ะ หนึ่งสองสาม ต่อไม่ต่อกับว่าว อ๋อแถวแรกมีเจ็ด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเปล่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริ
เจ้าเอ๋ย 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 เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกห้านั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาด ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
เป็นน้อยมาไหมถ่ายรูปไหม
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
นางรำ
กดกดมีคนกดให้ไหมกดลูกให้ไหม
มาหนูกดให้
เฟิร์นก็ได้เฟิร์น
ยูทูบเบอร์
ได้ของบ้าน
กดทุกกล้องแหละ
กดทุกกล้องเลยจะ ขอบคุณแล้วก็ค้างไว้ กดเลย ขอบคุณค่ะ
เปิดกดของแม่ค่ะ
ลืมของแม่
โอเค
ดีแล้ว ไปสนมเตอไปเธอสนมเตอ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ
ขอบคุณที่ลืมกดให้แม่นะคะ